ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ต่อจากมาร์กซิยาลเป็นใคร ห้าแข้งเตรียมลาแมนยูก่อนปิดตลาดเดือนมกราคม ในช่วงที่ผ่านมาแคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับนักเตะหลายคนที่ไม่ได้ลงสนาม และต้องการที่จะออกไปหาโอกาสใหม่กับสโมสรอื่น ในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดพ่อค้าแข้งรอบสองเดือนมกราคมนี้ แข้งคนแรกของผีแดงที่กำลังจะออกไปหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนั่นก็คืออ็องโตนี่ มาร์กซิยาลที่เตรียมจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเซบีย่า แน่นอนว่ายังมีผู้เล่นทีมชุดใหญ่อีกหลายคนที่ไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ และราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ก็พร้อมที่จะพิจารณาปล่อยนักเตะเหล่านั้นออกไป แต่จะต้องไม่ส่งผลกระทบกับขุมกำลังโดยรวมของเรดเดวิล สำหรับ ห้า ผู้เล่นที่มีแนวโน้มว่าจะตามมาร์คซิยาลออกไป และรังนิกก็ยินดีที่จะปล่อยพวกเขาไปหาโอกาสลงสนามมากขึ้นกับสโมสรอื่น มีใครบ้างมาติดตามกันเลย ดีน เฮนเดอร์สัน ปัจจุบันดีน เฮนเดอร์สันเป็นเพียงแค่ยางอะไหล่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดแน่นอนว่าเจ้าตัวไม่พอใจกับสถานการณ์ในเวลานี้ และอยากที่จะได้รับโอกาสเฝ้าเสามากขึ้น หนุ่มดีนเคยมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ยุคที่โอเลกุน่าโซชากุมบังเหียน แต่ในซีซั่นนี้ดาบิดเดคยากลับมาโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบอีกครั้ง จึงทำให้เขายากที่จะเบียดแย่งมือหนึ่งผีแดง ปัจจุบันแมนยูไนเต็ดมีทอมฮีตันทำหน้าที่เป็นมือสามขณะที่รังนิกแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ทีมมีนายทวารสามคนเพื่อเป็นการ standby หากเกิดกรณีที่นายทวารได้รับบาดเจ็บหรือโดนแบน อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้สูงที่รังนิกอาจจะยอมปล่อยเฮนเดอร์สันไปเล่นแบบยืมตัว เพื่อที่จะให้นักเตะได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อกลับมาแย่งตำแหน่งกับเดคยาในซีซั่นใหม่ เจสซี่ ลินการ์ดในเวลานี้มีทางเลือกมากมายวางกองอยู่บนโต๊ะสำหรับเจสซี่ ลินการ์ดซึ่งไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนักในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามศักยภาพของเขาสามารถที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก ปีศาจแดงพร้อมเปิดโอกาสที่จะส่งนักเตะไปเล่นแบบยืมตัว เพื่อเป็นการลดภาระเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะกับสโมสร ที่สำคัญพวกเขายังพิจารณาปล่อยลินการ์ดแบบถาวรด้วย ยิ่งในปัจจุบันสัญญาของลินการ์ดจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ และทางออกที่ดีที่สุดสำหรับแมนยูไนเต็ดก็คือการปล่อยเขาออกไป พร้อมกับได้ค่าตัว เพราะอย่างน้อยๆความสามารถของเขาน่าจะเป็นที่หมายปองของหลายทีมร่วมลีก แน่นอนว่าสาวกเรดอาร์มี่ทุกคนคงจะอวยพรให้ลินการ์ดได้พบกับสิ่งดีๆ และโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ตามที่เจ้าตัวต้องการ สวนทางกับกรณีของมาร์คซิยาลชัว ดอนนี่ ฟันเบกนี่เป็นนักเตะอีกรายที่ต้องบอกว่าเกิดอาภัพเหลือเกิน เพราะการได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่แบบนี้ น่าจะทำให้ดอนนี่ ฟันเบกพัฒนาศักยภาพ แต่กลายเป็นว่าเจ้าตัวโดนดองเข็มซะอย่างนั้น ในเวลานี้ฟานเดเบกต้องการที่จะย้ายทีม เพราะปัจจุบันเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในฤดูกาลนี้ ที่สำคัญยังได้ลงสนามน้อยกว่าแดเนียลเจมส์ซึ่งโดนขายไปให้ลีดยูไนเต็ดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ฟานเบกพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะรับโอกาสจากโซชาและรังนิกแต่สุดท้ายสถานการณ์ของเขาก็ยังเหมือนเดิมยิ่งถ้าหากพอป็อกบาหายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์งานนี้เจ้าตัวคงไม่ได้ผุดได้เกิดแง่ๆแม้ว่าแฟนบอลแมนยูจำนวนมากยังคงคาดหวังให้ฟานเบกอยู่ต่อ แต่สถานการณ์ของเขาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วถ้านักเตะตัดสินใจว่าต้องการย้ายทีมและการยืมตัวน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีของสโมสร เอริก ไบยี่โอกาสในการย้ายทีมของเอริก ไบยี่ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนซะหน่อยเนื่องจากตอนนี้นักเตะกำลังรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการย้ายแบบยืมตัวจะเป็นไปไม่ได้ ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเคยมีข่าวพัวพันกับนักเตะมาแล้วในขณะเดียวกับไบยี่ก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ปลื้มกับการที่ต้องตกเป็นกองหลังตัวเลือกอันดับสี่ของต้นสังกัด แน่นอนว่ารังนิกต้องการที่จะมีผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กเอาไว้ในทีมสี่คนและอยากที่จะเก็บไบยี่เอาไว้แต่ตอนนี้ฟิลโจนส์กลับมาฟิตสมบูรณ์แถมทำผลงานได้ประทับใจ The Professor ซะด้วย ดังนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่แมนยูไนเต็ดจะเปิดทางให้ไบยี่ได้ย้ายทีมแต่จะย้ายแบบยืมตัวหรือถาวรงานนี้ต้องขึ้นอยู่กับรังนิกว่าจะมองเห็นอนาคตของเขากับสโมสรหรือเปล่า ฆวน มาต้าไม่มีใครปฏิเสธว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาฆวน มาต้าได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับแมนยูไนเต็ดแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งานเขาอีกต่อไปแล้ว มาต้ายังไม่มีโอกาสได้ลงสนามในลีกแม้แต่นาทีเดียวในฤดูกาลนี้และยิ่งในกรณีที่เพื่อนร่วมทีมอยู่ในสภาพความฟิตเต็มร้อยงานนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็เพียงแค่นั่งตบยุงอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรอง แม้ว่าอายุอานามของมาต้าจะปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วก็ตามแต่นักเตะก็ยังมีศักยภาพสูงแถมประสบการณ์เต็มเปี่ยมดังนั้นการจะปล่อยเวลาให้เสียเปล่าก็ใช่เรื่องด้วยเหตุนี้มาต้าอาจจะเลือกที่จะออกเดินทางอีกครั้งก่อนที่จะหมดสัญญา ส่วนจุดหมายปลายทางของดาวเตะชาวสเปนิชคงจะหนีไม่พ้นสโมสรในประเทศบ้านเกิดที่พร้อมอ้าแขนรับเขาอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะว่าจะย้ายมาไหม ริโอ เฟอร์ดินานด์นักวิเคราะห์ชื่อดังมองว่าการย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวอย่างเซบีย่าของอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลเป็นเรื่องสมเหตุสมผลเพราะแข้งเฟรนช์แมนจะเล่นสม่ำเสมอขึ้นขณะที่ปีศาจแดงก็เซฟค่าใช้จ่ายรวมถึงลดดราม่าในห้องแต่งตัว กองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีไปเล่นที่รามอนซานเชสปิสควนแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดรับมอบเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง โดยซีซั่นที่ผ่านมากับยูไนเต็ดได้เล่นแค่ สิบเอ็ด นัดทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูเท่านั้น พอทุกอย่างลุล่วงอดีตปราการหลังปีศาจแดงอย่างเฟอร์ดินานด์จึงโล่งอกเพราะสมประโยชน์ทุกฝ่าย ผมคิดว่าอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลจำเป็นต้องได้สิ่งนี้เขาจำเป็นต้องเล่นชุดใหญ่สม่ำเสมอจำเป็นต้องลงตัวจริงเป็นประจำการแสดงความเห็นผ่านช่อง YouTube ไฟว์ ตั้งแต่ปีก่อนหรือบางทีก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำเขาแทบไม่ได้เล่นสม่ำเสมอและหมอนั่นจำเป็นต้องโยกย้าย จากนี้ไปเรื่องที่ผมสนใจคือคุณต้องส่งดอนนี่ ฟาเรเบกไปเล่นกับที่ไหนสักแห่งน่าติดตามว่าจะลงเอยกับใคร แบบเดียวกับเจสซี่ ลินการ์ดในหัวผมบอกว่าต้องเป็นนิวคาสเซิลซึ่งรายชื่อเหล่านั้นคือผู้เล่นที่จำเป็นต้องย้ายออกเพื่อโอกาสเล่นฟุตบอลสม่ำเสมอซึ่งมาร์คซิยาลก็คือหนึ่งในนั้น หมอนั่นมาอยู่ที่นี่สร้างผลงานดีสะดุดตาจนเราคิดว่าไอ้เด็กนี่มีความพิเศษตลอดอาชีพ แต่จากนั้นเขาก็ทำเราผิดหวังแล้วนึกในใจมันยังไม่ดีพอ ก็หวังว่าไปยืมตัวกลับมาจะพัฒนาขึ้นและเปิดทางให้ยูไนเต็ดเหลือโควต้าใช้งานเพื่อเสริมใครเข้ามาได้ มาร์ซิยาลแจ้งเกิดเกมเปิดตัวยิงใส่ลิเวอร์พูลภาพรวมกว่า สองร้อยหกสิบเก้า นัดทำไป เจ็ดสิบเก้า ลูกผลงานขาดความสม่ำเสมอ รายงานจากอังกฤษระบุว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดหมดหวังที่คว้าเจสซี่ลินการ์ดแล้วหลังจากการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่มไปแล้วเรียบร้อยสลิกาดงต้องการตัวแข้งทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีไปร่วมทีมแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ลินการ์ดเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกแค่ หก เดือนเท่านั้นและเขาต้องการย้ายเพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดแหล่งข่าวของสกายสปอร์ตรายงานว่าการเจรจาระหว่างสโมสรนั้นล่มลงเป็นที่เรียบร้อยโดยปัญหาคือไม่สามารถตกลงเรื่องเงินค่ายืมได้ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังห่างกันพอสมควร นิวคาสเซิลพร้อมจ่ายค่ายืมและค่าเหนื่อยของนักเตะแบบเต็มจำนวนและพยายามอย่างมากที่ดึงเขาไปร่วมทีมก่อนตลาดปิดแต่ดูเหมือนว่าฝั่งแมนยูไนเต็ดยังไม่พอใจ เมื่อดีลถึงทางตันแล้วตอนนี้นิวคาสเซิลต้องมองหาทางเลือกใหม่ในการเสริมเกมรุกให้กับกุนซือเอ็ดดี้ฮาว ลินการ์ดจะกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์นี้และก่อนหน้านี้มีรายงานว่านิสทีมเงินถังและรองจ่าฝูงลีกเอิงต้องการตัวเข้าไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนยูไนเต็ดบอกว่าเจสซี่ลินการ์ดจะไม่อยู่กับทีมต่อในช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของลินการ์ดเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของฝั่งปีศาจแดงตลอดช่วงที่ผ่านมาเพราะถึงแม้หลายคนจะหวังว่าเขาจะรับโอกาสลงเล่นมากขึ้นภายหลังทำผลงานที่โดดเด่นกับเวสต์แฮม ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนได้สัญญายืมตัวแต่จนถึงตอนนี้กลับกลายเป็นว่าดาวเตะชาวอังกฤษยังไม่ลงเล่นมากเท่าไหร่นัก จนส่งผลให้เกิดกระแสข่าวลือว่าเขาอาจจะย้ายทีมตั้งแต่ในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ กระทั่งล่าสุดในโลกอินเทอร์เน็ตมีการเผยแพร่คลิปที่รังนิกกำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่มีสาวกเรดอาร์มี่คนหนึ่งขอร้องรังนิกว่าอย่าขายลินการ์ดไปเลยเพราะเขาชอบลินการ์ดมากๆแต่กุนซือชาวเยอรมันก็ตอบว่ายังไงซะเขาก็จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้วนะนะ ทั้งนี้ลินการ์ดเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นทำให้มันเป็นไปได้ที่รังนิกจะสื่อว่ามันจะไม่มีการต่อสัญญากันแน่นอนโดยหลังจบฤดูกาลนี้รังนิกก็จะก้าวขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมเพื่อช่วยกำหนดนโยบายต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่ว่าทีมควรจะเก็บใครและขายนักเตะคนไหนออกไป พอโรบินสันอดีตนายประตูพรีเมียร์ลีกกล่าวชื่นชมผลงานของดิโก้ดาโลฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมโอเลกุน่าโซชาถึงไม่เลือกใช้งาน แข่งทีมชาติโปรตุเกสถูกคว้าตัวมาร่วมทัพตั้งแต่สมัยของโชเซ่มูรินโญ่แต่กลับตกที่นั่งลำบากในยุคของโซชา ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสอง ตกเป็นข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังย้ายไปเล่นกับเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนแม้สุดท้ายปีศาจแดงจะเลือกเก็บเขาเอาไว้ก็ตาม ทว่าดาโลกลับมาโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมหลังราล์ฟ รังนิกเข้ามากุมบังเหียนโดยได้เป็นตัวจริงในสี่เกมล่าสุดของยูไนเต็ดผิดกับอดีตขาประจำอย่างอารอนวานบิสซากาที่ต้องตกเป็นสำรอง โรบินสันกล่าวชื่นชมผลงานส่วนตัวของดาโลที่เล่นได้โดดเด่นขึ้นในช่วงหลังพร้อมตั้งคำถามถึงการตัดสินใจไม่ใช้งานแข้งรายนี้ของโซชา ตอนนี้ดาโลกำลังราศีจับ เขาทำได้ยอดเยี่ยมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขากล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ ผมยังมองไม่ออกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ตรงจุดไหน เพราะพวกเขาต้องยิงประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเพื่อปราบเวสต์แฮมในบ้านตัวเอง ยูไนเต็ดควรจะปราบเวสต์แฮมได้แบบสบายๆในเกมเหย้า มันควรจะเป็นอะไรที่ตายตัวอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดาโลเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาตอนนี้ เขายกระดับตัวเองขึ้นมาได้เยอะมาก ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ เขากลายเป็นคนที่ไม่อาจถูกแตะต้องได้ ซึ่งต่างจากที่เราเคยเป็น มันทำให้คุณสงสัยว่าทำไมโอเลกุน่าโซชาถึงไม่ค่อยใช้งานเขา ดิโก้ฟอร์ลันอดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดแสดงความเชื่อมั่นว่าแข้งเพื่อนร่วมชาติอย่างฟาคุนโด เปริสตีจะทะลุสู่ชุดใหญ่ของทีมได้ ปีกวัย ยี่สิบ ปีเพิ่งย้ายจากทีมในบ้านเกิดอย่างเปนยารอนสู่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อ สิบแปด เดือนที่ผ่านมาด้วยค่าตัว เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ดาวเตะชาวอุรุกวัยได้เล่นกับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของปีศาจแดงหลังย้ายมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โดยทำไป สี่ ประตูจาก แปด เกมแรกก่อนถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์ยังอาราเบสช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปยิสตีถูกอาราเบสยืมตัวไปใช้งานเป็นหนที่สองในฤดูกาลนี้ทว่าเขายังไม่อาจสอดแทรกเป็นตัวจริงของทีมได้จนมีข่าวว่าอาจจะถูกส่งตัวคืนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าเหนื่อย อย่างไรก็ดีฟอร์ลันยังเชื่อมั่นในแข้งรุ่นน้องรายนี้ว่าจะสามารถทะลุสู่ชุดใหญ่ของยูไนเต็ดได้ ผมมองว่าเขาปรับตัวได้ดีนะเขากล่าวผ่านเว็บสโมสร ตอนยูไนเต็ดพูดคุยกับผมถึงเรื่องของเขาผมบอกไปหมดทุกอย่างเลยเขาเป็นนักเตะที่เพียบพร้อมไปด้วยศักยภาพมีความสามารถรวดเร็วแต่ยังเด็กอยู่ คุณรู้ว่ามันไม่ง่ายเมื่อต้องมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมองว่าการยืมตัวที่อาราเบสเป็นเรื่องดีและตอนนี้เขาก็ได้โอกาสกลับมาอีกครั้งมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาเขายังคงเติบโตขึ้นเขามีโอกาสที่จะเล่นกับชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกมาเตือนแมนยูไนเต็ดทีมเก่าของตนในศึกพรีเมียร์ลีกว่าพวกเขาควรสนใจในเรื่องแนวทางการเล่นของทีมที่ชัดเจนมากกว่าการซื้อสตาร์ดังราคาหลายสิบล้านปอนด์มาร่วมทีมตามรายงานจากเดลิเมล ทีมปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับดีแคนไรซ์กองกลางจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดและจูดเบลลิงแฮมดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยหลายคนเชื่อว่านักเตะเหล่านี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้พวกเขากลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้ อย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์กลับเห็นต่างในเรื่องนี้โดยเขาได้กล่าวผ่านรายการ Five with Five Podcast ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแนวทางการเล่นของทีมที่ชัดเจนมากกว่า มันพิสูจน์มาตลอดว่าคุณสามารถนำเอานักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มาร่วมทีมได้และคิดว่าเขาจะเข้ามาเป็นคนที่พาทีมประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับวิธีการสร้างทีมและแท็กติกที่นำมาใช้ ผมคิดว่าคุณต้องการฟุตบอลที่มีสไตล์คุณต้องการแท็กติกและตัวตนซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องกันมาตลอด ผู้เล่นทุกคนสามารถซึมซับมันได้และเดินหน้าสร้างผลงานต่อไป แต่กว่าจะถึงจุดนั้นตอนนี้มันเป็นการลงเล่นที่ไม่ได้มีแผนที่ชัดเจนคุณแค่คิดว่านักเตะเก่งๆจะช่วยให้คุณเก็บชัยชนะได้ซึ่งบรูโน่เป็นแบบนั้นในช่วงสองปีหลังมานี้เขาย้ายมาร่วมทีมและทำให้ทุกคนมีความหวัง นั่นไม่ใช่เรื่องของแท็กติกมันไม่ใช่เรื่องของโครงสร้างของทีมไม่ใช่แม้กระทั่งตัวตนและปรัชญามันขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะมากกว่าเฟอร์ดินานด์กล่าว สจวตเพียสผู้ช่วยของเดวิดมอยส์ออกมายืนยันว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจในการดึงตัวเจสซี่ลินการ์ดกองกลางตัวรุกของแมนยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดาวเตะปีศาจแดงเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกเพียงหกเดือนในขณะที่ยังไม่เคยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับต้นสังกัดเลยแม้แต่เกมเดียวและมีข่าวเชื่อมโยงเรื่องการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการยืนยันของเพียสซึ่งทำหน้าที่เป็นมือขวาของเดวิดมอยส์ว่าเวสต์แฮมยังคงให้ความสนใจที่ดึงตัวลินการ์ดกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังจากที่เมื่อซีซั่นก่อนเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง เจสซี่เป็นสินค้าที่ไม่ลงเล่นกับสโมสรของเขาซึ่งมันเป็นผลดีต่อหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนั่นคือความเห็นของผม ซึ่งสโมสรของเราเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนไม่มีอะไรต้องสงสัย ทุกคนรู้ว่าเราพยายามที่ดึงเจสซี่กลับมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและมันก็จะเป็นแบบนั้นต่อไปในตลาดซื้อขายครั้งนี้แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจสซี่เอง เขามีสัญญาเหลืออีกหกเดือนเขาจะเป็นคนตัดสินใจและที่สำคัญกว่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรกับอนาคตของเขาในอีกหกเดือนข้างหน้าเพียสกล่าว ร้านภูเมืองผู้ดีออกราคากุนซือพรีเมียร์ลีกโดนเด้งรายต่อไปพร้อมดันราล์ฟ รังนิกนายใหญ่แมนยูไนเต็ดขึ้นมาอยู่ในตัวเต็งสามอันดับแรกแล้ว อัตราต่อรองผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกคนต่อไป หนึ่ง เอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิลเก้าต่อหนึ่ง สอง ชอนไดจากเบอร์ลี่สิบต่อหนึ่ง สาม ราล์ฟ รังนิกจากแมนยูไนเต็ดสิบหกต่อหนึ่ง สี่ มาเซโลเบลซาจากลีดยี่สิบต่อหนึ่ง สี่ร่วมราล์ฟฮาซินเทิลจากเซาท์แฮมป์ตันยี่สิบต่อหนึ่ง หก โทมัสทูเคิลจากเชลซียี่สิบสองต่อหนึ่ง หกร่วมเกรแฮมพอตเตอร์จากไบรตันยี่สิบสองต่อหนึ่ง แปด อันโตนิโอคอนเต้จากสเปอร์ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เก้า แบรนแดน ร็อดเจอร์จากเลสเตอร์ยี่สิบแปดต่อหนึ่ง เก้าร่วมดีนสมิธจากนอริชยี่สิบแปดต่อหนึ่ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ